ในแบบฝึกหัดนี้นะครับก็ มาดูว่าให้กำหนดตัวโน้ต ในบรรทัดห้าเส้นแต่ละข้อตอนนี้นะฮะโดยให้ ตัวอักษรภาษาอังกฤษมานะครับ C ก็โดนะครับโดนี่อันนี้เป็นกุญแจฟากุญแจฟาก็จะมีฮะ all cows eat grass ใช่ไหมฮะ ตรงช่องที่สองตัวหนึ่งแหละแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ดูจากในบทที่ผ่านมาในเรื่องของ ledger lines ก็ได้นะครับ ในส่วนของกุญแจฟานะครับ ก็จะมีที่ตรง C ข้างล่างนะครับ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองลงมาตรงเส้นที่สองแล้วก็ เส้นที่ข้างบนเหนือจากเส้นที่ห้าไปอีกเส้นหนึ่งนั่นเองนะครับ ลองไปไล่ดูแล้วกันนะฮะ เห็นไหมฮะจะมีมากกว่า หนึ่งหรือสองตัวนะฮะมีสามตัวเนี่ย หนึ่งจุดสอง ครับก็ลาใช่ไหมฮะลาก็อันนี้กุญแจอะไรฮะกุญแจซอนนะครับอย่าลืมลาก็จะมีอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เส้นลงมาข้างล่างสองเส้นแล้วก็ตรงช่องที่สอง F A ใช่ไหมฮะ face เนี่ย F A C E ใช่ไหมครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปอีก เส้นข้างบนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นตัวมีแล้วครับมีอันนี้กุญแจฟา นะฮะกุญแจฟาก็จะมีที่ที่ไหนบ้างนะครับ all cow all cows eat grass นะครับ E ก็จะมีตรงช่องที่สามใช่ไหมครับแล้วนอกเหนือนั้นก็ไล่ขึ้นไล่ลงไปอีกนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงเส้นข้างล่างนะฮะแล้วก็ขึ้นไปอีกสองเส้นข้างบนนะครับ ต่อไปก็ T นะครับ ตัวอักษรก็คือตัว B เนี่ยนะฮะก็จะมีอะไรฮะตรงกุญแจซอนใช่ไหมครับ กุญแจซอนที่เป็น B ก็จะเป็น every good boy เส้นที่สามอันนี้อันนี้ต้องจำให้ได้นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กับไล่ลงมาข้างล่างเหมือนกันนะครับก็จะมีที่ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ กุญแจฟานะครับ D D นี่ก็คือเป็นเรใช่ไหมฮะ เรกุญแจฟาที่เป็นเรก็ good boy good boys do fine always ใช่ไหมเส้นที่สามนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลงนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมตัวนี้ขึ้นมานะฮะ โดนะครับโดนี่ก็ อันนี้คล้ายๆกับตัวนี้นะฮะแต่ว่าคนละกุญแจนะครับนี่กุญแจซอนนะครับโดก็ face ใช่ไหมฮะ F A C เส้นช่องที่สามนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลงอีกนะฮะ โดนี่ก็จะอยู่ใต้เส้นนี้นะครับหนึ่งเส้นด้วย แล้วก็ขึ้นเหนือขึ้นไปอีกนะครับอันนี้เป็นโดเสียงสูงละ อันนี้โดเสียงกลางอันนี้โดเสียงสูงอันนี้สูงขึ้นไปอีกนะครับ นี่ก็เป็นการกำหนดตัวโน้ตที่ นอกเหนือจากบรรทัดห้าเส้นนะครับก็จะมีเส้นน้อยเพิ่มขึ้นมานะครับ